อยากลองเล่นสูงสุดอ่ะ150ไปดูกัน ปังอ่ะ เช่
คำเตือน คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง กดเลย กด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 เลย บอกให้กดไวๆกดสิ กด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 ชวนเพื่อนมากดด้วย ไป
สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปนี้นะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Lightning God นั่นเองนะฮะ เข้ามาแล้วกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยกันครับเกมนี้สามารถซื้อฟิวเจอร์ได้นะครับ มา45นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเบสก่อน ไป ลองอยากลองเล่นสูงสุดอ่ะ150ไปดูกัน ปังอ่ะ เช่150นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับอยากเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มา ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ไปแล้วต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ